สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ มื้อนี้พบพ้อกันในคลิปหวยรายวันอีกแล้วนะผู้ชมผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่ทั้งช่องแน่นะคะ ในคลิปนี้จะมีสูตร หวยรายวันนะคะท่านผู้ชม จะมีฮานอยของงวดวันพฤหัสบดีที่4แล้วก็ มีสูตรลาวพัฒนาของวันศุกร์ ที่5รวบยอดในคลิปนี้เลยท่านผู้ชม สำหรับเลขรายวันของช่องแพรพารวยเฮาปังอีหลีท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา ฮานอยกับบ่เฮ็ดให้ผิดหวังนะคะสำหรับ เลข ที่จะเสนอในคลิปนี้มีสูตรเซียนวาปีปทุมสูตรแม่ริมโขงแล้วก็สูตรของอาจารย์ต้อยให้ได้พิจารณากันนะคะ สูตรแม่ริมโขงนะคะเมื่อวานนี้เป็นงวดวันพุธนะท่านผู้ชมฮานอยเขาโตเน้นรั่วเทิงสองน้อยเลยนะคะ เทิงน้อยพิเศษแล้วก็เทิงน้อยปกติท่านผู้ชมน้อยพิเศษเลขที่ออกคือ71นะคะ71ตัวนี้มาตรงๆเลยท่านผู้ชมปังอีหลีนะคะ มาฮอด5น้อยปกติ6446ตัวนี้ เข้าตัวเน้นเต็มๆต่อเนื่องท่านผู้ชมสำหรับลาวพัฒนาเมื่อวานนี้นะคะ ออกกับหัวท่านผู้ชมจัดให้56เลขไปออก59นะคะสำหรับเลขลาวพัฒนาท่านผู้ชมหลังจากวันจันทร์ที่ผ่านมาเข้าตัวเน้นแล้วนะคะงวดที่ผ่านมาออกกับหัวนะคะท่านผู้ชมงวดนี้สูตรแม่ริมโขงได้จัดออกมาให้พิจารณาเทิงเลขฮานอยแล้วก็ เทิง ลาวพัฒนาของงวดวันศุกร์นำนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า เลขฮานอยนะคะ จะพบพ้อกันอีกรอบหนึ่งในคลิปวันจันทร์เลยเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อคลิปลาวพัฒนานะคะจะเสนอ ให้คลิปนี้สำหรับอาทิตย์นี้นะคะแล้วก็พ้อกัน ในคลิปลาวพัฒนาวันจันทร์นะคะเพราะว่าทั้งช่องเฮา จะไปธุระท่านผู้ชมจะไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะคะ สำหรับสูตรแม่ริมโขงงวดนี้ท่านผู้ชม คัดออกมาให้พิจารณา เลขฮานอยงวดวันพฤหัสบดี ที่4นะคะผู้ชม4เมษายน67นะคะจัดให้ชุดเต็มเน้นๆคือเก่า หลังจากเมื่อวานรับทรัพย์รัวๆแล้วนะคะมื้อนี้ จัดให้เลขวิ่งเลขแลนมี4กับ8ท่านผู้ชม จัดคู่ให้ชุดเต็ม มี54 74 84 64 94 58 68แล้วก็24 34 14แล้วก็75นะคุณผู้ชม เน้นให้6ชุด6หางนะคะ มี54 84 64 58 68แล้วก็24เน้นๆท่านผู้ชมนี่คือตัวเน้นชุดเต็มของเลข2ตัวนะคะเลข3ตัวคัดให้3ชุด3หางคือ024 684แล้วก็154ท่านผู้ชมนี่คือชุดเต็มเน้นเฉพาะฮานอยงวดวันพฤหัสบดีที่4เล่นได้ตั้งแต่น้อยเฉพาะกิจไปจนฮอดน้อย VIP ท่านผู้ชมแล้วก็ เลขลาวพัฒนานะคะ สูตรแม่ริมโขงมือนี้ได้คัดออกมาให้ พิจารณาชุดเต็มคือเก่าค่ะท่านผู้ชม ชุดเต็มมือนี้นะคะเน้นเฉพาะลาวพัฒนาวันศุกร์เลยท่านผู้ชม เลขวิ่งเลขแล่นมือนี้มี7กับ8นะคะสำหรับลาวพัฒนาวันศุกร์ที่5เมษายนนะคะ วิ่ง7กับ8แล้วก็จับคู่ชุดเต็มให้ท่านผู้ชม มี07 17 37 97 08 18 78 68 58 48แล้วก็75นะคะเน้นให้5ชุดหางคือ17 37 08 18แล้วก็48เน้นเน้นน้ำชมสำหรับเลข3ตัว คัดให้3ชุด3หางคือเก่าคือ108 737แล้วก็048น้ำชมมักชอบสูตรแม่ริมโขงเนาะค่ะแคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยเด้อค่ะเด้อแล้วก็ในคลิปนี้นะคะสูตรของอาจารย์ต้อย ส่งตัวเลขมาให้พิจารณากันคือเก่าน้ำชมสำหรับ อาจารย์ต้อยก็จะคัดเทิงลาวเทิงน้อยนะคะ เลข ของอาจารย์ต้อย นี่คือ สูตรลาวพัฒนางวดวันศุกร์น้ำชม ลาวพัฒนา สำหรับเลขอาจารย์ต้อยนะคะท่านผู้ชม จัดชุดเต็มให้นะคะ เทิงลาวเทิงน้อยนะคะท่านผู้ชมฮานอยมื้อนี้ เป็นงวดวันพฤหัสบดีที่4เมษายน อาจารย์ต้อยก็คัดออกมาให้แล้วท่านผู้ชมสำหรับสูตรอาจารย์ต้อย ฮานอยมื้อนี้นะคะวันพฤหัสบดีที่4เมษายนมี16 61 26 62 18 81แล้วก็2882ท่านผู้ชมนี่คือเน้นไปที่3น้อยพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะแล้วก็ลาวพัฒนาของงวดวันที่5เมษายนอาจารย์ต้อย ได้คัดออกมาให้6ชุด6หางน้ำชมกลับไปกลับมา คือ2772 2882แล้วก็3883นะคะเลขวิ่งเลขแล่นฟันที่2กับ3นะคะนี่คือลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยของอาจารย์ต้อยนะคะผู้ชมฮานอยของงวดวันพฤหัสนะคะลาววันศุกร์น้ำชมแคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยเด้อค่ะเด้อสูตรของอาจารย์ต้อยก็คัดให้เน้นๆคือเก่าน้ำชม สำหรับคลิปนี้นะคะจะมีเสียงสัมภาษณ์ของเซียนวาปีปทุมนะคะผู้ชมวันนี้พอเฮาจะมาฟันธงให้เทิงลาวเทิงน้อยนะคะจะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดก็ไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพอเฮา confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
เออหวัดดีเวลา
ค่ะตามเลขเลขวันฝากแฟนช่องคือเก่าพ่อก่อนสงกรานต์เนาะค่ะ เมื่อวานนี้เนาะพ่อเลขพ่อเฮากะ ปังอีหลีเนาะพ่อ3883มาสองรอบพุ่นเนาะพ่อเนาะเมื่อวานนี้แหม
80มันทางมาไว้แม่นโพด
แม่น 80เขาไว้โพดโอเคพ่อ
เน้นอีกซ้ำ
ค่ะพ่ออันเล่าจะเฮ็ดไว้ไป ฮะ
เราก็เฮ็ดไว้แล้วล่ะลูก
บ่ โอเคเดี๋ยวเพราะว่าคลิปนี้หนูว่าสิลงเล่าเลยพ่อ
เออ
เพราะว่าน้อยก็ให้ของมื้อนี้แต่ว่าเล่าก็เป็นของมื้ออื่นนะพ่อเนาะเพราะว่า
แม่น
ไอ้หนูจะลงเล่าไปเลยเพราะว่าช่วงนี้มันจะใกล้สงกรานต์มันยากนะพ่อ เดี๋ยวกับพ่อกันอีกเทื่อนึงว่าคลิปเล่าวันจันทร์พุ่นเด้อบัดนี้เด้อ โอเคสำหรับ แฟนช่องเฮาเนาะค่ะที่ตั้งหน้าตั้งตารอคอยคลิปรายวันน้องชม งวดนี้นะคะพิจารณาได้เลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็จะเดินทางไปเฮ็ดบุญนำเนาะค่ะผู้ชม ถ้าผู้ใดอยากได้รายวันเพิ่มเติมนะคะติดต่อผ่านเบอร์โทรพอเฮาเลยก็ได้นะพ่อเนาะ หรือว่าสอบถามเข้ามาทางแอดมินก็ได้นะคะช่วงสงกรานต์นี่เฮากะ
เออ
ช่วงนี้ก็ ยากเวียกเนี่ยจักหน่อยนะคะ ธุระหลายเนาะค่ะเดี๋ยวมื้อนี้ก็ลงลาวพัฒนาไปเลยนะคะสำหรับ ลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาโอ้ยเป็นที่น่าเสียดายอีกแล้วนะพ่อลาวแหม เสียแต้มเดียวอีกแล้วพอเฮาจัดให้9092พี่น้อง กระโดดไปออก1991นะพ่อ โอ้ยสวยอีกแล้วลาวก็ได้
เออ ไม่น่าลูกยังอยู่ยังวะ
<laughs> บ่เป็นหยังนะคะเลขจับคู่ก็ธรรมดาเขาแน่หลุดแน่นะพ่อแต่ว่าสายวิ่งสายแลนมาเต็มๆเนาะค่ะห้าน้อยพอเฮาบอกว่ามันใจเกินร้อยกะมาเต็มๆนะพ่อ ได้แก่เนาะค่ะได้โตเน้นกะ ผู้ใดได้โชคได้มันกับพ่อเฮากะยินดีนำน้ำชมผู้ใดบ่ท่านได้โชคนะคะบ่ท่านมีดวงมื้อนี้ลุ้นต่อเลยนะคะสำหรับเลขพอเฮามื้อนี้จะจัดเทิงน้อยเทิงลาวเนาะค่ะโอเควันนี้น้อยเป็นของงวดวันพฤหัสบดีนะพ่อ
เออ
พฤหัสที่4นะคุณผู้ชม เดี๋ยวพอเฮาจะจัดชุดเต็มให้คือเก่านะคุณผู้ชมเลขรายวันพอเฮานี่ปังอีหลีนะคะ อ้าว งวดนี้ เอาน้อยก่อนก็ได้พ่อค่ะพ่อน้อยของวันพฤหัส
วิ่ง4กับ5
เดี๋ยวนะ4 เมษาเนาะค่ะท่านผู้ชม67นะคะ งวดนี้วิ่ง4กับ5ค่ะโอเค บาทที่นี่จับคู่ค่ะพ่อคะฮานอย
จับคู่มี4 2 4 8
จับคู่พ่อจะจัดให้ชุดเต็มคือเก่านะพ่อเนาะ
เออ
42 48ค่ะ
4 5 4 7
แล้วก็มี45 แล้วก็มี47ค่ะพ่อ
วันนี้ก็มี52 53
มี52 53ค่ะ
57 58
แล้วก็มี57แล้วก็มี58ค่ะพ่ออ้าวโอเค บัตร
วันนี้ก็มี90 91
มี90 91ค่ะพ่อ
93 94
มี93แล้วก็94ค่ะพ่อ โอเค อ่ะฮานอยเฮามื้อนี้มีหลักร้อยบ่พ่อ
มีหลักร้อย1กับ5
เดี๋ยวนะหลักร้อย เพื่อผู้ใดอยากจัดเลข3ตัวนะพ่อเนาะ คือ1กับ5นะคะอันนี้คือฮานอยชุดเต็มนะผู้ชมเดี๋ยวทวนตัวเลขของพ่อเฮาไปพร้อมๆกันนะคะ มื้อนี้พ่อเฮาจัดชุดเต็ม12ชุดก็จะเน้นให้หน่อยๆคือเก่าท่านผู้ชมมี42 48 45 47 52 53 57 58 90 91 93แล้วก็94ถูกต้องนะพ่อ
ถูกต้อง
ทีนี้ก็เน้นให้แฟนช่องด้วยค่ะพ่อในวันนี้ก็ได้ฮานอยเฮา
เน้น42 48
ค่ะเน้นไปที่42 48ค่ะพ่อ
วันนี้52 53
มี52 53ค่ะพ่อ
90 91
90แล้วก็91ค่ะ พอเฮา
นั่นล่ะ
ขัดให้6ชุด6หางน้ำชมผู้ใดมักชอบเลขของพ่อเฮานะคะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยนะครับชมฮานอยรายวันพอเฮาปังอีหลีเนาะค่ะ ปังแทบจะบ่พลาดเลยนะพ่อเนาะบ่เข้าน้อยก็เข้าหลายสมคำเพิ่นว่าเนาะค่ะผู้ชม เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นสูตร ลาวพัฒนาเนาะค่ะ ลาวพัฒนาเดี๋ยวจะลงให้เบิ่งมื้อนี้เลยนะคะ ลาวพัฒนางวดนี้เป็นของวันศุกร์เนาะพ่อลาว
ของวันศุกร์
โอเค ค่ะ ลาวศุกร์ที่5ค่ะ ของเซียนว่าปีนะคะ ลาวเฮาได้ตัวใดแม่พ่อ
วิ่ง7กับ8
เดี๋ยวนะเซียน ว่า ปี วิ่งลาวงวดนี้มี7กับ8ค่ะ ที่นี่ก็จับคู่พ่อ
วันนี้จับคู่ก็มี7 4 7 3 7 6
ค่ะมี74 73 76ค่ะพ่อ
วันนี้ก็83 84 86
ค่ะแล้วก็83 84แล้วก็86ค่ะพ่อ
93 94 96
มี93 94แล้วก็96ค่ะพ่อโอเค
กันไว้นำจักสองหางนี่ล่ะ
ค่ะเดี๋ยวนะกันตัวใดนี่ครับพ่อ
กัน07กับ08ไว้
กันตัวกันพอเฮา07แล้วก็08นะคะ โอเค
มักไก่เพิ่นซื้อบ่มักกะ ผ่าน
ค่ะ
มันก็มีสิทธิ์ออกได้แหละกันไว้
แมนอันนี้คือตัวที่พ่อเฮามักเนาะค่ะให้พิจารณาเนาะพ่อเนาะเดี๋ยวทวนตัวเลขของพ่อเฮา
แม่น
ไปพร้อมๆกันก่อนนำชมตัวใดที่น่าจะแม่นน่าจะมาพ่อเฮาก็อยากลงให้แฟนช่องได้พิจารณานะคะแล้วแต่ดวงสิสมพงษ์กันนะพ่อเนาะสำหรับคนเลือกซื้อเอาเนาะค่ะงวดนี้พ่อเฮาจัดให้ร่วมเทิงโตกันน้องชมกะเป็น11ชุดนะคะมี74
แม่น
73 76 83 84 86 93 94แล้วก็96นะพ่อเนาะกัน2ชุด2หางคือ07กับ08ครับผู้ชมอ้าวที่นี่กันเน้นให้แฟนช่องเลยค่ะพ่อในวันนี้ก็ได้
เน้นมี74 76
เน้นไปที่74 76ค่ะพ่อ
84 86
แล้วก็84แล้วก็86ค่ะ
นั่นละ
โอเค
สี่หางนั่นละ
4ชุด4หางนะคะงวดนี้กะมั่นใจคือเก่านะพ่อห้าน้อยเฮา
แม่นหาน้อยนั่น
ค่ะ
มันหาน้อยนี่ว่าจังได๋มันก็ถือเฮาอยู่แล้วบ่หลุดดอกสองน้อยสามน้อยนั่น
ค่ะ บ่มาหน่อยก็มาหลายเนาะพ่อน้อยมืออีหลีเนาะค่ะ
แม่น
ที่จะบ่เข้าเนาะพ่อ
วัดมันซื้อบ่ได้ซื้ออันเฉพาะกิจแต่คันซื้อได้ก็โอ้ยเต็มๆแล้วเนาะ80 เนาะ
<laughs> ค่ะเลขพอเฮาบ่แม่นพอเฮาคุยซื่อๆเด้อผู้ชมสมคำคุยเนาะค่ะเขาดีเดินดีเลยนะคะสำหรับห้าน้อยผู้ใดบ่เชื่อก็ไปเบิ่งย้อนหลังได้นะคะอ้าวคลิปนี้ก็ขอให้แฟนช่องเฮาที่ได้เข้ามารับชมรับฟังได้เอาตัวเลขของพ่อเฮาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมันก็ให้ได้โชคได้มันนำพ่อเฮาเนาะพ่อเนาะให้เลขแตกปังๆเขาปังๆเทิงน้อยเทิงลาวเนาะค่ะเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปลาวพัฒนาวันจันทร์เด้อพ่อเด้อถ้าแฟนช่องผู้ใดนะคะอยากได้สูตรได้วันต่อนะคะเดี๋ยวให้พ่อเฮาเขียนตัวเลขแล้วก็ส่งเขาไล่นะเพราะว่าแอดมินจะเดินทางไปเฮ็ดบุญนะคะจะบ่มีเวลามาลงคลิปนะพ่อเอาให้พ่อเฮาก็ใจดีคือเก่านะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคๆมันๆน้ำพ่อค่ะขอบคุณพ่อหลายๆเด้อพ่อเด้อที่แบ่งปันแนวทางค่ะ
แม่น หวัดดีลูก
สวัสดีค่ะ